แต่ข่าวเช้าของเราไม่ได้มีแค่ความชื่นมื่นระหว่างคู่รักนะคะ เพราะมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอมีผัวที่มีความต้องการทางเพศสูงมากๆ หรือที่เธอบอกว่าเป็นผัวพลังม้าเลยก็ว่าได้ 30 วันจัดหนักไม่เว้นวันให้เธอเลย จนเธอไม่ไหวแล้วค่ะ จากเรื่องในมุ้งกลายเป็นเรื่องนอกมุ้งแล้วนะคะ เพราะว่าเธอมีการนำเรื่องนี้มาร้องเรียนค่ะ ยังเพจแมนสะพานบุญบ้านเพ ผู้หญิงคนนี้อายุ 30 ปีค่ะ ส่งแชทมาบอกเลย หนูไม่ไหวแล้วจริงๆ ผัวจัดหนักทำการบ้านไม่เว้นวันเลยจะทำยังไงดี คือตามที่เธอเล่าเนี่ยเธอบอกว่าผัวของเธอไม่ทำงานค่ะ มีเซ็ก30 วันไม่หยุดหย่อน เธอเองไม่ไหวแล้วค่ะ เคยขอเลิกแล้วนะคะ แต่ผัวของเธอเนี่ยขู่ว่าถ้าเลิกได้ แต่ฉันจะเอาลูกไปด้วย เธอก็เลยไม่ยอมก็เลยทนกล้ำกลืนฝืนทนกันอยู่แบบนั้นนะคะ แต่ว่าจนถึงวันหนึ่งเธอรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ก็เลยส่งเรื่องมาร้องเรียนยังเพจ ซึ่งทางเพจนี้เองก็มองว่าเป็นเรื่องของผัวเมียนะคะ ก็เลยเหมือนกับอยากได้นานาทัศนะนะว่าแต่ละคนจะมีความเห็นยังไงบ้าง ก็เลยเอาไปลงไว้ในเพจนะคะ ปรากฏก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลย คราวนี้ทีมข่าวช่อง 7 HD ค่ะมีการได้พูดคุยด้วยนะ กับหญิงสาวคนนี้ค่ะ ก็คุยผ่านทางโทรศัพท์ เธอก็เล่าแบบนี้นะ เธอบอกว่าเออใช่มันเป็นเรื่องของเธอจริง แล้วเธอก็ร้องเรียนไปจริงๆอะนะคะ เธอบอกว่าคบหากับผัวคนนี้มานาน 5 ปีค่ะ ปีแรกๆก็จัดหนักแบบนี้ตั้งแต่แรกเลย แต่เธอยอมได้ค่ะ เพราะว่ารักเนาะ แต่คราวนี้หลังๆเธอบอกเริ่มทนไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะเธอทำงานเนาะ เข้าใจใช่ไหมผู้หญิงทำงานทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละไปทำงานหาเงินนอกบ้านมันมีเรื่องเครียดเรื่องอะไรที่แบบบางทีก็ไม่ไหวอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนนะคะ ก็เลยไม่ยอมและ30 วันเต็มไม่ไหวเลยจริงๆขอต่อรองเหลือ 25 วันได้ไหม 25 วันได้ไหมต่อรองมาอีกขอ15 วันได้ไหมพออยู่ไปอยู่ไปคราวนี้มีลูกโอ้โหมีลูกทีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องทำงานอย่างเดียว ต้องคิดเรื่องลูกเอาหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกดูแลลูกยังไงลูกงอแงลูกอะไรอย่างเงี้ยซุกซนมันก็เหนื่อยก็เลยขอต่อรองอีกสุดท้าย ปัจจุบันลดเหลือสัปดาห์ละ2 วันนะคะ แต่ก็ยังมีปัญหาละค่ะ เพราะว่าผัวไม่ยอมนะคะ ผัวไม่ยอมในวันที่เธอบอกว่าต้องการจะพักผ่อนฝ่ายชายก็ใช้คำพูดทิ่มแทงใจ นี่เธอมีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมเธอไม่ยอมฉัน เธอนอกใจใช่ไหมอะไรเงี้ยจนเธอเองรู้สึกไม่ไหวแล้วค่ะพอไม่ไหวขอเลิกผัว ผัวก็เลยขู่บอกว่าเดี๋ยวจะพาลูก2 ขวบหนีไปเลยนะคะ ประเด็นก็คือไม่ใช่แค่ขู่ค่ะเขาเคยทำด้วยนะเขาเคยทำจริงๆ คือพาลูกหนีหายไป จนตัวเธอเนี่ยต้องขึ้นโรงพักแจ้งความกันมาแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำจากผู้รู้หน่อย ว่าควรจะทำยังไงดีกับกรณีนี้ คราวนี้คุณผู้ชมเรื่องของผัวเมียกันก็จริงเรื่องในมุ้งก็จริง แต่จริงๆอ่ะเหล่านี้ถ้าเกิดฝั่งเมียไม่เต็มใจหรือฝั่งผัวไม่เต็มใจที่จะมีอะไรอะไรกันอ่ะ คือมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะ เรื่องนี้ทีมข่าวช่อง 7 HD ค่ะสอบถามไปยังนายจเด็ดชาววิไลท่านเป็นผอ.มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล บอกว่าปัจจุบันเนี่ยมี2กฎหมาย